สบายดียามแลงครับพี่น้องตอนนี้ก็ ขี่รถเลาะโขงเนาะ สิพาไปเบิ่งไอ้ โครงการเขาเจ้าเฮ็ดไร่กัญชา เออเป็นวิสาหกิจ ชุมชนอำเภอท่ากกไอ้บ้านท่ากกทันอำเภอเขมราฐครับพี่น้อง อันนี้ไร่กัญชากันเนาะ นี่แหละต่อจากไอ้หม่องเขียวๆนี่ไปครับจักหน่อยก็ฮอด อันนี้บรรยากาศบรรยากาศริมโขงเด้อพี่น้องเด้อนี่ อำเภอเขมราฐครับ
ว่าไหนก็บ่ปลูกอยู่เนาะ
พุดามองสุดทางพุดาเพิ่นให้กันซ่าเพิ่นน่ะ ตอนนี้มา กับพี่ใหญ่ครับพี่อิมครับนี่เอ้ยเพิ่นเป็น <laughs> เพิ่นเป็นคนละคนละขับให้มาหาเลาะครับพี่น้องอ้าวนั่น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 เอาเห็นเบื้องหลังการขับขี่นี่ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดโรงเรือนนี่ ปลูกกัญชาครับพี่น้องนี่ เป็นโครงการที่ถูกต้องนะครับขออนุญาตถูกกฎหมายพุ่น
ไอ้ดำไอ้ดำมัน
อันนี้ครับเนี่ยโรงกัญชาเพิ่นขาวจุนพูนอยู่นะ
บ่มีคน ข้าวจุนพูนข้าว้
นี่เด เมืองเขมราฐธานี
หัวคือบ่มีคนอยู่ล่ะ
โอ้ยเพิ่นอยู่เพิ่นสิบ่ยิงปืนใส่บ่
เออ ยิงใส่กระสวนปั๊บเลย
<laughs> นั่นนี่บ่นั่นขาวๆเป็นโรงเรือนครับ เอ๊ะมันสิปลูกกัญชา สองพันห้าร้อย ต้น
ฮะได้สองพันห้าร้อยต้นบ่
ครับ ตอนนี้กำลังเปิดขายหุ้นอยู่พี่น้อง
หุ้นละพันหุ้นละพัน
หุ้นละ หุ้นละ หนึ่งพัน แบ่งผลกำไร ตามหุ้นที่ลงซื้อไว้
อีดวงเด้ เห็นบ่ อีดวงอีดวงอ่ะหมู่กันน่ะมัน สบายเลย
อ่าจอดตรงนี้ก็ได้
นี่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 
จะไปใกล้ถือมันว่างมักแตกไว้
มันวางบักแตกไว้ดิเห็นไหม
นี่เลยครับนี่เอาอุ๊บ โอ้ยนี่เนี่ยโครงการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์
อ๋อ หมดแล้วอย่าสิไปเบิ่งอันป้ายแหมเบิ่งของจริงแหม
<laughs> เพิ่นบ่ทันเอาต้นมาลง
นี่นี่นี่เอาตัวอย่างก่อนมีเบี้ยอยู่
โอ้มีเบี้ย โอ้เพิ่นมีเบี้ยมาอยู่นี่ กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
เออเพิ่นมีเบี้ย
กระทรวงสาธารณสุขครับพี่น้อง วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรทางการแพทย์บ้านท่ากกทันเมืองเขมราฐธานี อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบล นะโรงเรือนเพิ่น ใหญ่อยู่เด้
โรงเรือน
นี่แหละครับเพิ่นสิปลูกกัญชาครับพี่น้อง หันเห็นเขียวๆเห็นเบี้ยจะเพิ่นเอามาลงไว้นะเบี้ยกัญชาน่ะ เบิ่งสิซูมให้เบิ่ง ปื๊ดเนี่ย นะครับเบี้ยกัญชาน่ะ เตรียมกำลังเสียวลงเพิ่งเฮ็ดโรงเรือนแล้วครับพี่น้อง
ว่ามันยังได้เทอันนี้ตัวนี่ ยังเทพื้นตัว
อืม ครับ นี่มารถตรวจการหน่อยนี่รถไฟฟ้า
อนุรักษ์ บ่ให้มีควันบ่ให้มีควัน
<laughs> สถานที่ผลิตยาเสพติดให้โทษ ในประเภทที่ห้า เป็นข้อปฏิบัติ ปุ่นโอ้ยโรงใหญ่ครับ โครงการผลิตปลูกเท่าไหร่ก็สองพันห้าร้อยต้น ตอนหนึ่งการเก็บเกี่ยวนะครับมันซ่อนกันพูดมันเป็นสองแถวใหญ่อยู่ข้างในเข้าไปอีก อ้าวจบคลิปแค่นี้นะครับพี่น้องเนาะ สบายดีสบายดี
สบายดี